สวัสดีค่ะ นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อ Mary Toft ผู้มีชีวิตอยู่ในอังกฤษในช่วงปี 1726 เธอนั้นได้ให้กำเนิดอะไรบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนกับลำไส้ของแมวออกมา เมื่อสูติแพทย์ในพื้นที่มาถึง เธอจะให้กำเนิดขาของแมวอีกหลายชิ้น และกระต่ายที่ตายไปแล้วอีก 9 ตัว เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็แน่นอนว่าต้องสร้างความประหลาดแปลกใจให้กับผู้พบเห็น จนเรื่องนี้นะคะโด่งดังไปถึงหูของพระเจ้าจอร์จที่ 1 ผู้ซึ่งถึงกับต้องส่งแพทย์ส่วนตัวมาพิสูจน์ความจริงกันเลยทีเดียว ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่มาของโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากหรือเปล่านะคะ น่าตกใจที่ว่าแมรี่เนี่ยได้คลอดลูกออกมาเป็นซากกระต่ายแล้วถึง 15 ตัวด้วยกัน ซ้ำคุณหมอก็ยังยืนยันว่าเธอนั้นคลอดลูกออกมาเป็นซากสัตว์จริงๆซะด้วย และด้วยคำยืนยันนี้เองก็ทำให้คนสมัยนั้นเนี่ยเชื่อว่าแม่นางแมรี่อาจจะเคยถูกกระต่ายทำให้ตกใจขณะท้อง หรือไม่ก็โดนคำสาปจนเธอให้กำเนิดลูกเป็นกระต่ายตามไปด้วย ก็นับว่าโชคดีมากนะคะที่ในเวลานั้นเนี่ยยังมีบางกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามตามหาความจริงเกี่ยวกับหญิงสาวผู้คลอดลูกเป็นซากกระต่ายคนนี้ ด้วยว่าเหตุผลนั้นนอกจากปอดของกระต่ายจะไม่สามารถพัฒนาการได้ในครรภ์ของมนุษย์แล้ว แพทย์คนหนึ่งก็ยังมีรายงานอีกว่า ภายในกระต่ายที่ตายยังมีมูลซึ่งมีหญ้าแห้งและฟางเป็นองค์ประกอบ ซึ่งนั่นมันไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับกระต่ายแรกเกิดนั่นเอง ที่สำคัญในระหว่างการคลอดเนี่ยก็ยังมีพยานออกมาบอกอีกด้วยว่า มีร่างของกระต่ายร่างหนึ่ง ซึ่งมีร่องรอยของการถูกตัดด้วยมีด ถึงอย่างนั้นคุณหมอคนแรกก็ยังเชื่อมั่นว่าแมรี่เนี่ยคลอดลูกมาเป็นกระต่ายจริงๆ จนเขาพาเธอไปลอนดอนเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด และแน่นอนว่าเมื่อเธอไปถึงก็กลายเป็นที่กล่าวขานของเมืองนั้นไปเลย น่าแปลกหรือว่าจะบอกว่าเป็นไปดังที่คาดดีนะที่หลังจากแมรี่มาถึงลอนดอนเนี่ยเธอก็ดันหยุดคลอดลูกเป็นกระต่ายซะอย่างนั้น ทั้งที่ก็มีคนมากมายเลยทีเดียวที่เดินทางเพื่อมาดูตำนานของเธอ แถมราวกับเป็นการตอกย้ำความน่าสงสัย หนึ่งในสาวใช้ที่เธอว่าจ้างนั้นก็ถูกจับได้ว่าแอบนำกระต่ายเข้าไปในห้องของเธอ ไม่นานหลังจากที่แพทย์ขู่ว่าจะทำการผ่าตัดพิสูจน์ว่าเธอคลอดลูกเป็นกระต่ายจริงๆหรือไม่ สุดท้ายแล้วแม่นางแมรี่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นการลวงโลกล้วนๆ โดยเธอจะยัดกระต่ายและซากสัตว์อื่นๆที่ถูกพบเข้าไปในตัวของเธอเอง เพื่อหาเงินจากเรื่องที่เกิดขึ้น และการลวงโลกของเธอนั้นก็มีคนให้ความร่วมมือเป็นจำนวนมากเสียด้วย จากการสารภาพนี้นะคะ ก็ทำให้แมรี่ต้องเข้ารับการตัดสินโทษอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดเธอก็ถูกปล่อยตัว โดยที่ไม่ได้รับโทษใดๆ เนื่องจากเมื่อการสืบสวนดำเนินไป ทางศาลก็พบว่าแมรี่นั้นจริงๆแล้วก็ถูกบังคับให้กระทำการลวงโลกในครั้งนี้ โดยแม่สามีของเธอ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะใช้ความรู้สึกผิดที่เธอแท้งลูกเป็นกุญแจสำคัญ ส่วนคนที่ต้องรับความเสียหายที่สุดจากการลวงโลกครั้งนี้ ก็คงไม่พ้นเหล่าแพทย์ที่อาจจะให้ความร่วมมือกับแมรี่ หรือไม่ก็โดนเธอหลอกอีกที ซึ่งกลายเป็นเป้าหมายการวิพากษ์วิจารณ์ และการโจมตีของสาธารณชนไปอีกนานแสนนานกันเลยทีเดียว